นักเรียนวันนี้นะคะ ระดับป .6 นะคะ คุณครูมาลีจะสอนจับคอร์ด C กับคอร์ด F นะคะ แล้วก็ดีดลง 4 ครั้งนะคะ เริ่มจากคอร์ด C นะคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วนาง กดที่เส้นที่ 1 นะคะ ช่องที่ 3 นะคะ แล้วดีดลงไป 4 ครั้งแบบนี้ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ไปเป็นคอร์ด F นะคะ คอร์ด F นิ้วกลางอยู่เส้นที่ 1ไม่ใช่ นิ้วกลางอยู่เส้นที่ 4 นะคะ ช่องที่ 2 นิ้วชี้อยู่เส้นที่ 2 ช่องที่ 1 นะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม ให้นักเรียนดีดลง 4 ครั้ง 1 2 3 4 นะคะ อันนี้คือคอร์ด F นะคะ ต่อไปทีนี้ เราจะเล่นคอร์ด C กับคอร์ด F ไปพร้อมๆกันนะคะ 2 รอบนะคะ นักเรียน พร้อมนะคะ 1 2 3 4 คอร์ด F 1 2 3 4 แล้วก็คอร์ด C 1 2 3 4 คอร์ด F 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูมาลีนะคะ